สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โชคดีกันบ้างไหมเอ่ย สำหรับเมื่อวานนะครับ เป็นคืนวันพระใหญ่นะครับ ทางผมเองก็ได้ทำพิธีนะครับ ไหว้ ไหว้กาฝากนะครับกาฝากทับทิมนะครับซึ่งหลายคนหลายท่านบอกว่า มีความศักดิ์สิทธิ์ ด้านโชคลาภมากเลย ผมก็เลยได้ทำ ทำพิธีนะครับเอามาไว้ที่หัวนอนนะครับหัวเตียงแล้วก็ มีดอกไม้ สาม สาม สามดอกนะครับแล้วก็มีเทียนสามเล่มนะครับแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ฝันดี ขอให้ได้สามตัวตรงๆนะครับ ก็ผลปรากฏว่านอนไปนะครับนอนไปก็ฝัน ฝันว่ายาวเลยนะครับ ฝันว่ามีมีผู้หญิงมีผู้หญิงแก่ มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งนะครับผมสีขาว ผมสีขาวใส่ชุดขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ มาบอกว่า สองหกเจ็ด บอกว่าสองหกเจ็ด ก็บอกแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ ก็หายไปแล้วก็ผมก็ฝันไปอย่างอื่นก็ฝันว่า มีคน เขา ขุดคันนานะครับขุดคันนาทำเป็นคันนา ก็ฝันหลายอย่างนะก็แล้วก็ฝันไปว่า ไปหลงไปในที่ ในที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งแล้วก็หาทางออกไม่ได้ครับ หาทางออกไม่ได้ก็เลยไปไปเคาะเคาะดูว่ามันจะมีประตูนิรภัยอะไรไหมเนี่ยสุดท้ายก็ออกมาได้นะครับ ก็ออกมาจริงๆนะครับออกมาได้ ตื่นเช้ามาก็มาเล่าให้ คุณต่ายฟังนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในงวดนี้ สองหกเจ็ดขอย้ำนะครับ สองหกเจ็ด ก็สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่านแฟนคลับทุกคนจงโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ